สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้ก็ยังมีเรื่องของน้องยูกินะครับ เพ็ญประกายคือเก่านะครับ ช่วงนี้นะครับ กระแสของน้องก็ยังมาแรงนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องเข้าค่ายใหม่ หรือว่าเรื่องที่ออกจากวงหมอลำช่วงกลางฤดูกาลนะครับ แล้วก็มีไอดอลท่านหนึ่งนะครับ ที่คนฮู้จักหลายอยู่นะครับ ว่าแต่แกเว้าหยังขึ้นมานะครับ คนก็ฟัง คนติดตาม คนคอมเมนต์เยอะนะครับ บุคคลผู้นี้ก็เป็นคนที่วิจารณ์ไผก็ตามนะครับ เป็นคนวิจารณ์แบบโผงผางนะครับ ตรงๆนะครับ เว้าแบบเว้าซื่อๆบ้านๆนะครับ ก็ว่าบ่สนใจไผนะครับ คันได้เว้าเนี่ยก็ออกมาเบิดนะครับ บ่ว่าสิดี บ่ว่าสิชั่วนะครับ บ่ว่าไผเป็นแบบใดนะครับ เพิ่นก็สิวิจารณ์ออกมาแบบตรงๆเลยนะครับ บ่ได้สนใจว่าไผสิจั่งใดนะครับ บ่สนใจเรื่องดราม่า บ่สนใจเรื่องคอมเมนต์นะครับ เพิ่นก็ได้มาบอกว่าเรื่องน้องยูกินี่แหละครับ บาดนี้เพิ่นโพสต์ออกมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาแล้วนะครับ บาดนี้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ จะมาคอมเมนต์ว่ากันนะครับ ว่ากันในคอมเมนต์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า แต่กี้แต่ก่อนน่ะ ก็คือฮักกันดีอยู่นะครับ บ่ว่าแต่สิฝ่ายชายฮักฝ่ายชาย ฮักฝ่ายหญิงนะครับ แต่กี้ก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกันดีอยู่นะครับ เป็นแฟนคลับของน้องทั้งคู่นะครับ บาดนี้บ่แต่แยกวงกัน เป็นหยังคือซังกัน เพิ่นว่าซังกันจั่งใดติ เดี๋ยวผู้นี้ก็ฮักฝ่ายชาย เดี๋ยวผู้นี้ก็ฮักฝ่ายหญิงนะครับ แล้วไปแยกกันเฮ็ดหยัง เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ อย่าสิไปแยก เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่กี้ก็ฮักกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ผู้หญิงเพิ่นไป เพิ่นก็บ่ได้ไปเสียหายอิหยัง ผู้ชายเพิ่นอยู่ เพิ่นก็อยู่ไปนะครับ เพิ่นก็เลยว่าผิดแต่แนวเดียว ผิดแต่ว่าฝ่ายหญิงนั่นไปถูกที่แต่ผิดเวลานะครับ ไปถูกที่แต่ผิดเวลา ผิดเวลาจั่งใด ผิดเวลาก็คือ ออกกลางฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าการออกจากวงหมอลำมันบ่เป็นเรื่องแปลก การออกจากวงหมอลำนี่เป็นเรื่องปกติ ไผก็ออกได้ ไผก็เข้าได้นะครับ ผิดแต่ว่าน้องออกกลางคัน ออกกลางฤดูกาล มันบ่แม่นปิดฤดูกาลแล้ว น้องจั่งออกนะครับ แต่น้องออกกลางฤดูกาล แต่ว่าก็เข้าใจน้องนะครับ เข้าใจน้องว่ากว่าน้องสิออก ก็ย้อนอึดอัดใจ บ่ว่าแต่ไผดอกครับ คันอึดอัดใจนั่น มันอยู่บ่ได้ดอก ส่ำที่เพิ่นเคยเว้าล่ะครับ ว่าคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก มันยังใช้ได้อีหลีเด้พี่น้อง มันใช้ได้อีหลีเด้ คำว่าคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ถ้าเป็นพวกเจ้า สิอยู่บ่ เวลาสูนมาบ่ว่าแต่ไผเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ก็คือเน็ตไอดอลท่านนั้นเพิ่นวิจารณ์มานะครับ บาดนี้เฮามาวิเคราะห์เบิ่งพี่น้อง วิเคราะห์คำเว้าของเพิ่นนะครับ ว่าที่เพิ่นออกมาโพสต์ ออกมาอัดคลิป เพิ่นเป็นหยังจั่งออกมาแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเพิ่นอยากให้แฟนคลับทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้ตั้งสติดีๆ นะครับ ตั้งสติดีๆ นี่หมายถึงหยัง ก็เว้าซื่อว่าอย่าตีกันเอง อย่ากัดกันเอง อย่าด่ากันเองนะครับ เพราะว่าหว่างอาทิตย์ก่อน แต่ตอนน้องอยู่นำหมอลำนำวิหค แฟนคลับ แฟนเพลง พ่อแม่ที่ฮักน้องทั้งสองคน ก็ฮักกันดี อยู่นำกันดีนะครับ เอาละ ไผสิฮู้ล่ะ คันหาสมมุติว่า อนาคตอันบ่ไกลล่ะ เดี๋ยวนี้น้องก็ยังอายุน้อยๆ อยู่ คันหาอีก 4 ปี 5 ปีข้างหน้า หาน้องกลับมาอยู่วงหมอลำวงเก่าล่ะ สิว่าจั่งใด อันนี้ก็ถือว่าให้น้องไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็หมอลำนำวิหค ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกข์หนักอีหลี ทุกข์หยังที่ทุกข์ใจนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็สิผ่านไปได้คือเก่านะครับ มันบ่เกินความสามารถของผู้บริหารดอก ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์คือกัน ประสบการณ์หยังติ คันหามันมีผู้ลงออกจากวงกลางคันแบบนี้จั่งซี้ล่ะ ออกกลางคัน แล้วเพิ่นสิเดินแบบใด เดินเกมแบบใด วางแผนแบบใด ต่อไปนี่มันก็ต้องมีสำรองล่ะครับ ต่อไปนี่วงหมอลำทุกคณะล่ะครับ มันสิเอาแน่นอนได้บ่ผู้สิลงนะครับ มันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องมีสำรองไว้ตอนนี้ปุ๊บ คำว่าสำรองมันบ่แม่นหาว่าหาทีมไว้เพื่อไว้นะครับ มันต้องมีตัวตายตัวแทนไว้ตลอดเสมอนะครับ นี่เพิ่นออกมา เพิ่นก็พยายามเว้าแบบนี้แหละครับว่า แฟนคลับ แฟนเพลงนะครับ ให้ฮักกันไว้ ให้มั่นแก่นกันไว้นะครับ บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น แฟนคลับแฟนเพลง เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของศิลปิน นักร้องหมอลำทุกคนล่ะครับ บ่ว่าแต่ไผ บ่ว่าแต่คณะใด เอานะครับ น้องออกไปแล้ว หาน้องมีซิงเกิลใหม่ อยู่นำค่ายใหม่ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จ แล้วก็ในวงหมอลำนำวิหค ก็ขอให้ไปได้ดี ไปได้สวย ผมว่ามันผ่านไปแล้วล่ะ เรื่องจุดๆ นี้ว่าผ่านไปได้บ่ได้นี่ คือมันผ่านไปได้แล้วล่ะครับ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของวงการหมอลำนะครับ แต่ว่าแฟนคลับของเฮานี่ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันคือเก่า บ่อยากให้ผิดหมางใจนะครับ แนวจั่งซี้เฮาก็ต้องสนับสนุน สนับสนุนดีกว่าครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงเฮา ตั้งสติดีๆ นะครับ เพิ่นบอก น้องก็อายุน้อยๆ เนาะครับเนาะ นอนกลางดินกินกาทราย จักว่าจักปีแล้ว เอ้า ก็ถือว่าให้น้องไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาประสบการณ์ เพื่อได้ประสบการณ์สิ่งดีๆ นอกจากขึ้นวงหมอลำนะครับ ให้ไปออกไปแบบนี้ เพื่อน้องมีซิงเกิล คันน้องอยู่วงหมอลำ มันก็บ่ฮู้ว่าสิได้ออกซิงเกิลแบบใดจั่งใดนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานซุมื้อ เฮ็ดงานทุกมื้อทุกเว็นทุกวันนะครับ กลางคืนลำ กลางวันนอน มันเป็นเรื่องปกติของศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดจั่งใดก็ สามัคคีคือพลังนี่ล่ะ บ่แน่ฮอดจุดใดจุดหนึ่ง อาจสิเป็นเน็ตไอดอลคู่ดูโอกันคือเก่านะครับ หมอลำคู่นี้ นกพงศกรกับน้องยูกินะครับ ผมคิดว่าบุญพาวาสนาส่งนะครับ คู่นี้อาจจะได้มาขึ้นเวทีเดียวกันอีกคือเก่าก็ได้นะครับ เอา ถือว่าให้น้องมาหาประสบการณ์ภายนอก โลกภายนอกนะครับ แต่พัดน้องเป็นนักร้องมา เป็นหมอลำมา น้องก็อยู่ในวงนี้มาตลอด มาตลอดเลยนะครับ เอา สุดท้ายนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับผู้ที่ฮักน้องนก ฮักน้องยูกินะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ